เทะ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 เฮ้ยอิอุอิอุเฮ้เฮ้ทำไมไม่ออก
Three, two, one. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องยูกิจะมารีวิว นี่
เขาเรียกว่าอะไรลูก
ที่เป่าลูก
ยูนิคอร์นเป่าฟองเป่าฟองฟูนะคะ
ฟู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 
ฟูฟูฟูมาดูกันนะคะ มันจะเป็นรูปยังไง อ่ะ พี่ยูกิแกะให้ดูหน่อยค่ะ แกะได้
จะถอดพลาสเตอร์ออกก่อนใช่ไหม
โอเค แกะสติกเกอร์ออก ไม่ใช่พลาสเตอร์
ถอดได้ไหม
<laughs> อันนี้ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะ ดูข้างหลัง มีกล่องด้วย อ่ะ พี่กิตยูกิตแกะเลย
โอ้
โอ้โห
มีฟองด้วยนะคะมีฟองสองอันเลย พี่โยกิชอบมากเลยค่ะ แล้วพี่โยกิจะ
เนี่ยมันจะมีฟองให้สองอันนะคะ
ต่อสู้
สองขวดนะคะ นี่ไง เอา เอาขวดให้ดูหน่อยค่ะ สองอันเลย มันเป็นสีอะไรคะเนี่ย ฟองสบู่เนาะ
ชีส
ฟองสบู่ อันนี้มันจะเป็นเครื่องเป่าสบู่กันนะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ยูจะเป่าให้
เดี๋ยวพี่ยูต้องใส่ถ่านด้วยนะ แล้วตอนมันหมดเราก็ใส่อีกขวดหนึ่งนะคะ
นี่
นี่พี่ยูกิตเปิดให้ดูหน่อยค่ะ หนึ่งอันค่ะ นี่สวยงามมากเลย แต่เราต้องแกะ แกะไอ้ตัวนั้นก่อนนะคะ สีเงินเงินออกก่อนนะคะ นอนๆป้าจัดการให้ค่ะนอน
นี่แกะได้แล้ว
ๆป้าใส่ถ่านแล้วนะ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวป้าใส่ที่เป่าให้ยูกิตต่อ
หนูดับเพิ่งหนูอยาก
เอายิงก่อนก็ได้อะ ยอ <laughs> ให้น้องๆดูด้วย ให้น้องๆดูด้วย มีไฟด้วยนะคะ โอ้โห เอาให้ดูใกล้ๆ เอาให้ดูใกล้ๆ ขอฟังเสียงใกล้ๆหน่อย เอาขยับมาใกล้ๆค่ะ อ้อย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  โอเค เทะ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 เฮ้ยอิอุอิอุเฮ้เฮ้ทำไมไม่ออก ทำไม ไหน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 ฟองไหนฟอง ไหนฟองไหนฟอง ว้าว มันเป็นฟองสบู่นะคะ ไปเราไปกดตรงนั้นกัน ไปเล่นกันนะโล่งๆกัน ไป ไปกัน
ติ๊งติ๊ง
ถ้าเงยมันไม่ออกนะคะ
นี่มันออก
มันออกเลยเหรอ เอาให้มันตรงๆหน่อยค่ะ ยิง ยิงไปข้างหน้า ยิงไปข้างหน้า เล่นกับไอ้บางได้ไหม
ได้
โอเค โอเค เอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ มา เดี๋ยวพาไป ไปกัน
เป็นป่ะ
ให้บางเล่นด้วย <laughs> ยิงใส่บังเลย
ยิงด้วย
ยิงใส่บังเลย
ว่าสตา ถ้าไม่จริงแล้วมันทำเอง
ก็เล่นก่อนก็ได้
แม่จะไปจากนั้น เราขอเล่นด้วยไม่ได้บ้านมันสกปรก
บ้าน ยืนก่อนเอาให้มันอยู่เฉยอยู่เฉย
แม่
โอเค
ฟ้า
แม่ซื้อให้
เดี๋ยวเราจะมาลองดูมันไหม
มันสวยมากเลยนะ
ไปไปว้าวมันจะเยอะเลย
ยิงให้สงยิงให้สงฟัง ออกก็ยัง
จะใหญ่แน่เลย
มันไม่หมดแต่ยูคิดเขย่าไง
มากนะมันเหลือเยอะอยู่นะ ไอ้มาแล้วมันมาแล้วมาดู
หัวเยอะๆก่อนจะซื้อให้คนละเครื่องเกม
โอ้ยอยากได้อะไปซื้อที่ไหนนะเจ๊ แล้วขอทำ
ก็แบ่งกันเล่นไง
ไอ้บ้าทำได้
ไอ้บังทำได้ว้าว ไอ้บังมาตรงๆ เอายิง
เขาเป่าอันนี้ออกเขาเป่าอันนี้ออกตอนฟองมันใหญ่ๆไง
มันมาแล้ว ใช่ใช่ใช่ไอ้บังมายิงทางนี้แล้วมันมีป่า <laughs>
นี่ตรงนี้เยอะแยะเลย
ตรงนี้เยอะแยะเลยนี่ตรงนี้เยอะแยะเลยไอ้บังเก่งไงบังรู้ด้วยว่าต้องเป่า ยิงใส่น้องๆเขาหน่อยยิงใส่กล้องเขาหน่อย <laughs> ไอ้ทรงมีตัวเป่าด้วย
เดี๋ยวฆ่ามัน
ระวังระวังระวังตัวตก <laughs> ดูมันขึ้นดูมันขึ้นดูมันขึ้น <laughs> ดูมันขึ้นดูมันขึ้น <laughs> ไอ้ทรงต้องสู้กับไอ้บัง
นี่เป่าก่อน ไปไหนไป ได้ของเล่นเป่า นี่เยอะ
เดี๋ยวน้องยูจะฟันฟองสบู่ อุ๊ยเชอะ <laughs> ไอ้บางยิงฝั่งนี้ด้วยครับยิงมาฝั่งนี้นะครับ หมุนตัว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  หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
หมุนตัวด้วยครับหมุนตัวด้วยครับ หมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วย
เดี๋ยวน้องยูคิด ขอตัวเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์
กด
และ
กดติด
ตามให้ช่องยูคิดด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ